โอ้
อันนี้ทีมงานอั๊วชอบลื้อ
ว่าชอบลื้อ
อั๊วชอบลื้อเจอที่ไหนลื้อที่นั่น
ว้า อืม
พบเจอกันได้อันนี้เป็นเครื่องจักรยี่ห้ออันดับหนึ่งของประเทศจีนอันดับสามของโลกแล้ว ยี่ห้อ XCMG
อ๋อครับ
ครับ ขึ้นขึ้นแท่นล่าสุดแล้ว
ทีมงานทีมงาน ทีมงานอะไรครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ทีมงานอะไรครับ
เป็นทีมงานอั๊วชอบลื้อ
อั๊วชอบลื้อ
อั๊วชอบลื้อมาจากเมืองจีนไง มาจากเมืองจีนก็เลยอั๊วชอบลื้อ
อ๋อ
เจอที่ไหนลื้อที่นั่น อันนี้ XCMG รุ่น XE สองหนึ่งห้า น้ำหนักปฏิบัติการก็ ยี่สิบสอง ตัน เครื่องยนต์ Isuzu หก บี จี เป็นเครื่องญี่ปุ่น
ถล่มทั้งตึกเลย
ถล่มทั้งตึกเอาลงหมดทั้งแถบตึกห้าชั้น
อืม เอาเอา
นี่งานเก็บต้องมาดูชุดใหญ่ตอนตอนล่วงเนี่ยมัน ตอนนี้ไม่มีแล้ววันนี้หมดแล้ว ดูชุดนี้มีล่วงไหม ชุดนี้ว่าไงล่วงมาแล้วแผงนึง
เอ้ย เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม อยู่นู้นดีกว่านี่มันย้อนแสง
เอาแล้วชุดใหญ่ ว้า โอ้ หมุนตลบ อัวชอบลื้อ ทีมงานอัวชอบลื้อใช่ไหมเนี่ย ทีมงานอะไรนะอัวชอบลื้อ โอ้
รถไปชิ้นเล็กเรา
โอ้ สมชื่อจริงครับอัวชอบรื้อ
นี่ดูแผ่นนี้ร่วงไม่ร่วงแล้วติดเลย
ตึกห้าชั้น อืม เรือน้ำทุบครับ อืม เอ้ย เอ้ย ทั้งรื้อทั้งทุบ เหลือกี่วันครับเนี่ย กี่วันจะเสร็จเนี่ย กี่วันเสร็จ ทุบอีกกี่วันจะเสร็จครับเนี่ย
น่าจะเป็นอาทิตย์ครับ
อาทิตย์หนึ่ง
เนี่ยอีกที่เหลือ
อืม
เรียบร้อย
ได้ช็อตเด็ดไหม
หืม
จะได้ช็อตเด็ดไหมเนี่ย
ได้เมื่อกี้ไงกลับบ้านได้แล้วได้ดอกเมื่อกี้
ฮะ ไอ โอเค
วันนี้คนฟอลกี่คนแล้วอ่ะ
อะไรนะครับ
follow กี่คนแล้ว อัดไปก่อน
โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม